สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้หัวข้อคิดว่าโดนใจนักขาย โดยเฉพาะคนจบใหม่ หรือว่ากำลังเลือกเส้นทางสู่การทำงานขายนะครับ ในการเข้าสู่องค์กรนะครับ หรือว่าบริษัทต่างๆนะ ก็ต้องบอกว่าผมมีวันนี้ได้ก็เพราะว่างานขายเนี่ยแหละนะครับ จุดสูงสุดเนี่ยมันไปได้ถึงการเป็นเจ้าของกิจการเลยนะ อันนี้คือแบบบอกไว้ก่อนว่ามันไปได้ขนาดนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าก่อนจะเริ่มเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ทั้งในช่องทาง Facebook และ YouTube นะครับ ช่องกูนี่แหละเซลล์ร้อยล้านนะครับผมมีคลิปอัปเดตสดใหม่ทุกวันเลยนะครับ มามอบให้กับทุกคนครับ ก็เรื่องของการเป็นนักขายในธุรกิจต่างๆนะ เดี๋ยววันนี้ผมเองก่อนอื่นเนี่ยผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขายนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรระดับประเทศนะครับ มีคลาสสัมมนานะครับที่ถูกจัดแล้วก็ถูกเชิญเนี่ยมากกว่า สองร้อย คลาสเลยนะครับ ผมเองเนี่ยก็เคยผ่านงานขายนะตั้งแต่ระดับ เอส เอ็ม อี นะครับ Co-founder นะครับเข้าสู่บริษัทมหาชน บริษัทข้ามชาตินะครับหรือว่า Global Company ไปจนถึงผู้บริหารบริษัทสตาร์ทอัพแล้วก็บริษัทมหาชนขนาดใหญ่นะก็ต้องบอกว่าผมเองน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่แชร์เรื่องของกลุ่มธุรกิจต่างๆ เพื่อให้คุณเนี่ยลองเลือกไปเป็นนักขายแล้วก็ชั่งตวงวัดว่ามันมีดีมีเสียอะไรบ้างนะ อันนี้ก็อยากให้ลองพิจารณากับโอกาสกับงานปัจจุบันด้วยนะครับ มา มาเข้าเรื่องกันนะครับ อันดับแรกครับคือกลุ่มนักขายในธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับ เอส เอ็ม อี สำหรับผมเนี่ยอยู่ที่รายได้แล้วกัน รายได้กับงบประมาณงบการเงินในแต่ละปีเนาะดูจากยอดขายนะสำหรับผมเนี่ยถ้ายังไม่เกิน ห้าร้อย ล้านเนี่ยผมยังคิดว่าเป็น เอส เอ็ม อี นะครับ หลักสิบล้านเนี่ยมัน เอส เอ็ม อี อยู่แล้วทั้งปีใช่ไหมเฉลี่ยก็คือกำไรมันอาจจะสมมติว่ายอดสัก ยี่สิบ ล้านต่อปีอย่างเงี้ยกำไรเซลว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ ห้าหก ล้านนะนั่นคือกำไรขั้นต้นนะเขาเรียกว่า จี พี นะครับกลุ่ม เอส เอ็ม อี ต้องบอกว่าข้อดีจริงๆเลยอ่ะคือคุณได้ทำงานใกล้ชิดกับเจ้าของแน่นอนนะครับบอกเลยว่าต่อสายตรงกับนายนะด้วยความว่า เอส เอ็ม อี องค์กรก็จะค่อนข้างเล็กนะครับต้องบอกว่าพนักงานจำนวนก็เป็นตัววัดนะเช่นประมาณไม่ถึง สามสิบถึงห้าสิบ คนอย่างเงี้ยอาจจะมีแผนกไม่มากนะครับมีคุณมีเจ้าของคุณเป็นเซลล์ถูกไหมเจ้าของก็เป็นดูแลหลายๆอย่างนะครับมีฝ่ายติดตั้งมีฝ่ายเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยอย่างละคนสองคนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะเป็นนักขายเบอร์ต้นๆขององค์กรได้นะครับข้อดีที่มันชัดเจนคือได้ทำงานกับเจ้าของก็ต้องดูนะถ้าเจ้าของเขาตั้งบริษัทมาไม่นานเนี่ยอย่างแรกเลยเขาจะลงมาช่วยขายกับคุณเลยนะครับคุณจะได้เห็น passion นะครับจะได้เห็นความมุ่งมั่นของคนเป็นเจ้าของอะถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมคือบริษัทเจ๊งอยู่ดีต่อให้มีคุณเป็นเซลล์ขั้นเทพก็ตามนะเจ้าของก็เลยมีส่วนร่วมกับเรามากนะครับทีเนี้ย เวลามันผ่านไปเนี่ยถ้าคุณเป็นส่วนหนึ่งนะที่ช่วยให้องค์กรโตขึ้นนะเช่นจาก ยี่สิบ ล้านเป็น สามสิบ ล้าน ปีถัดไปเป็น ห้าสิบ เป็นร้อยล้าน สองร้อย ล้าน จนถึง step ว่าจะเข้าตลาดหุ้นใช้คำนี้นะครับ เพราะว่าความฝันของ เอส เอ็ม อี ที่ ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ทุกคนอยากจะทำให้ได้อะก็คือเข้าตลาดหุ้นอย่างเงี้ย ถึงจุดนั้นเนี่ยคุณจะเป็นลูกรักเบอร์หนึ่งนะใช้คำนี้แหละ อำนาจก็ค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วด้วยความว่าองค์กรมันก็ค่อยๆโตไงคุณเป็น original ก็คือ มาตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับดังนั้นโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็ มีเรื่องของหุ้นอย่างเงี้ย เป็นไปได้มากเลยนะครับนี่คือ เอส เอ็ม อี คือข้อดีมันชัดมากๆคือเรื่องนี้ ซึ่งข้อแม้มันมีเงื่อนไขว่า องค์กรต้องโตนะ คือคุณอยู่แล้วองค์กรก็โตเรื่อยๆนะครับแต่แน่นอนว่ามันก็จะต้องมีข้อที่เป็นไม่ได้ว่าเป็นข้อเสียหรอกเป็นเป็นจุดที่เป็นความท้าทายดีกว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยด้วยความว่าทีมงานหรือว่าทรัพยากรมีค่อนข้างจำกัดนะครับดังนั้นการทำงานกับแผนกอื่นๆก็ตามนะครับหรือว่าเรื่องเนื้องานที่คุณมีแนวโน้มว่าต้องทำแบบเกินขอบเขตอ่ะ คืออารมณ์แบบ บริษัทใหญ่อ่ะเขาจะมีหน่วยงานเยอะใช่ไหมแต่ว่าถ้าองค์กร เอส เอ็ม อี อ่ะคุณจำเป็นต้องทำเองหลายอย่าง เห็นไหมมันก็ต่างกันละนะครับหรือว่าเรื่องของระบบสวัสดิการภายในอะไรต่างๆนะมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบไปซะทั้งหมดนะครับ ถ้าเทียบกับบริษัทใหญ่อ่ะมันเหมือนว่าแค่เรื่องสวัสดิการอ่ะมันก็ เยอะดีแล้วก็ดีมากๆนะอย่างค่าน้ำมันค่าประกันรถค่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ฝั่งของบริษัทใหญ่ได้เปรียบกว่านะครับอ่ะก็ลองไปคิดตามกันเนาะไปดูงั้นข้อสังเกตที่ผมอยากให้ก็คือเรื่องของตัว ตัวเจ้าของนะครับถ้าเขาแบบเป็นคนที่มี passion นะหรือคำนี้มันอาจจะเฝือๆนะก็ดูการกระทำของนายเนาะ เขาเป็นหัวก้าวหน้าอย่างเงี้ยมีความทันสมัยนะมันจะมีความแบบติดติดสตาร์ทอัพนิดนิดนึงอะนะแบบ feeling แบบเออเฮ้ยต้องทะเยอทะยานต้องแบบประสบความสำเร็จนะครับงั้นฝากสำหรับบริษัท เอส เอ็ม อี นะถ้าคุณไปเป็นนักขายนะครับ ต่อมาครับเป็นกลุ่มบริษัทมหาชนแล้วก็ Enterprise ละกันขนาดใหญ่นะของไทย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามหาชนใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวทุนจดทะเบียนก็ตามหรือรายได้เนี่ยอาจจะหลายร้อยล้านจนถึงพันล้านนะ ข้อดีก็คือองค์กรมันค่อนข้างใหญ่แล้วอะมีระบบทุกอย่างแบบ ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับคุณก็จะเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนั้น นะเป็นส่วนหนึ่งของฟันเฟืองนะที่ขับเคลื่อนให้ธุรกิจมันไปนะครับ ชัดเจนเลยก็คือศักยภาพของธุรกิจเนี่ยมันก็จะจะจะสูงถูกไหมเพราะว่าองค์กรเนี่ยใหญ่นะครับแล้วก็มีแผนกเยอะมาก แต่อย่างที่บอกก็คือด้วยความว่าคุณก็คือหนึ่งใน ใน staff อะนะ การทำงานมันก็อาจจะต้องรอเรื่องของคนมาก่อนมาหลังเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขมันก็คล้ายๆ เอส เอ็ม อี แหละ คือมหาชนเนี่ยบางที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาเนี่ยก็เลยได้ได้เป็นผู้บริหารใช่ไหม คุณก็มีแนวโน้มว่าจะได้ทำงานกับกลุ่มนี้แหละนะครับ ที่คุณเองก็ต้องรอโอกาสเหมือนกันนะ ที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งแบบเนี้ย แล้วก็ด้วยความว่า เค พี ไอ มันก็จะชัดเจนมากๆนะครับ แพทเทิร์นในการทำธุรกิจจะค่อนข้างแบบ เป็นนโยบายเลยด้วยซ้ำนะ เรื่องของการได้ทำอะไรมากกว่า scope งานอย่างเงี้ย ไอ้ที่เขาบอกว่าอยู่บริษัทเล็กอะคุณได้ทำอะไรเยอะแยะได้เห็นหลายๆมุมใช่ป่ะ แต่บริษัทใหญ่เนี่ยอาจจะได้ทำฟังก์ชันเดียวไปเลยนะครับ ก็คือขายเนาะ ถ้าเป็นเซลล์ก็คือแบบเออรับเป้ามานะครับ มีฐานลูกค้าให้ดูด้วยนะ อันนี้ก็คือข้อดีอีกอันอีกอันหนึ่งของธุรกิจมหาชน หรือว่าพวกขนาดใหญ่ก็คือว่า มีฐานลูกค้ามาให้จำนวนหนึ่งเลยแหละ เพราะว่ากว่าที่มหาชนเขาจะใหญ่ขนาดเนี้ยเขาก็จะต้องมีฐานลูกค้าประจำใช่ไหมล่ะ เพื่อเพื่อแบบซื้อขายซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะกลุ่ม บี ทู บี นะครับ จุดเด่นก็อย่างที่บอกไปนะครับ สวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยมันมันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าจุดที่น่าจะเป็นความท้าทายเนี่ยมันก็คือเรื่องของ เรื่องของจังหวะมากกว่านะครับ เรื่องของ Account ที่ดูอย่างเงี้ย Account นี่ก็คือลูกค้านะไม่ใช่บัญชี คือหมายความว่าถ้ากลุ่มลูกค้าที่ได้รับมอบหมายเนี่ยอาจจะต้องรออย่างเงี้ย หรือว่าแบบ มีคู่แข่งเป็นเจ้าถิ่นอยู่ แล้วคุณแบบ ยอดขายก็จะต้องแบบค่อยๆสร้างอะนะ ถ้าเทียบกับ เทียบกับเอ่อพวก Key Account ถูกไหม Key Account ก็คือแบบคนที่อยู่มานานอย่างเงี้ยเขาก็จะ มีความได้เปรียบกว่านะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องดูตัวหลักไว้ก่อน เรื่องอะไรจะมาให้คุณใช่ไหมล่ะ บางทีก็ต้องรอเขาออกก่อนถึงจะได้นะครับ แล้วก็ด้วยความว่าทิศทางบริษัทเนี่ย องค์กรมันใหญ่อะเนาะ การปรับตัวมันก็จะ ค่อนข้างช้ากว่า เอส เอ็ม อี อยู่แล้วนะครับ เอส เอ็ม อี เนี่ยบางทีนายเขาเอาเลยก็เปลี่ยนเลยอย่างเงี้ย อย่างเช่นสินค้ามาใหม่ก็ขายเลย แต่ถ้าเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ตรงใจบ้างนะครับเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องของมหาชนนะครับ อ่าเรื่องค่าตอบแทนกันสักนิดหน่อยนะ คือองค์กรมหาชนก็แล้วแต่ที่นะครับ ถ้ารวยมาก รวยมากก็คือใหญ่มาก อันนี้ก็จะ มีค่าตอบแทนที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดนะครับ เรื่องคอมมิชชั่นต่างๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ต่อมาที่สามครับ คือองค์กรบริษัทข้ามชาตินะครับ บริษัทหัวฝรั่งหรือว่าต่างชาติขนาดใหญ่นะ อันนี้ผมต้องบอกว่าผมก็ ต้อง appreciate นะครับ หรือว่ารู้สึกเป็นเกียรติเหมือนกันนะ ที่ครั้งหนึ่งได้ทำงานบริษัทอเมริกันนะ ต้องบอกงี้ คืออย่างแรกเนี่ยคือเรื่องของความได้เปรียบเลยคือเชิงธุรกิจสินค้าอย่างเงี้ย ด้วยความว่าคุณอยู่กับบริษัทผู้ผลิตโดยตรงใช่ปะเป็นเจ้าของนวัตกรรมนะครับ หลายๆอย่างนะ จะเป็นญี่ปุ่นเยอรมันอเมริกาจีนอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าสินค้านั้นน่ะมันนำตลาดอ่ะ บอกเลยว่าโอกาสในการขายมันสูงมาก ใช่ไหมชัดเจนป่ะ คือแบบมัน มันเรียกได้ว่าของมันได้เปรียบเลยอะ่ะแล้วลูกค้าก็มีโอกาสที่จะตอบรับนะครับด้วยด้วยชื่อเสียงขององค์กรเนี่ยมันเป็นส่วนที่ส่งให้คุณขายง่ายนะต้องบอกงี้นะองค์กรข้ามชาติจะค่อนข้างแบบ ได้เปรียบในเรื่องของของชื่อเสียงมากๆเลยนะครับอย่างเช่นนะลองนึกดูคุณไปอยู่ Google อย่างเงี้ยคือคุณ Google นะเว้ย ถูกปะ คือสินค้าแม่งก็คือเทพอะ ระบบคลาวด์อะไรของเขาอะคือมันมันเจ้าตลาดอะสู้กับไม่กี่เจ้าอย่างเงี้ยคือมันก็วัดพลังกันแบบขาใหญ่นะครับ นะต่อมาก็คือเรื่องเขาเรียกว่า sales process ภายในต้องบอกว่าระบบข้างในทุกอย่างที่เอาไว้ทำให้เราทำงานเนี่ยมันทำให้เราง่ายขึ้นจริงๆนะผมผมค่อนข้างจะเชียร์องค์กรข้ามชาตินะครับสำหรับเด็กใหม่นะถ้ามีโอกาสเพราะว่า ไอ้ sales process ตามตำราระดับโลกอะ่ะคือต้องบอกว่าฝรั่งองค์กรอเมริกันนะองค์กรประเทศอื่นไม่แน่ใจแต่อเมริกันเนี่ย คือแม่งเป็นประเทศแห่งการขายอะ่ะมันเป็นประเทศที่แม่งเก่งมากเรื่องทฤษฎี sales marketing ใช่ปะล่ะ ก็เลยคิดเรื่อง sales process แล้วก็มี Salesforce มี ซี อาร์ เอ็ม มีอะไรอย่างเงี้ย คือให้เราอ่ะใช้เป็นเครื่องมือในการขายเลยนะครับแล้วก็ระบบ training ข้างในอ่ะต้องบอกว่า ก่อนที่จะปล่อยคุณลงน้ำเนี่ย training กันเป็นเดือนนะ train ทั้งสินค้า train ทั้งกระบวนการขาย train ทั้งวิธีการขายคือแม่งคือวิจัยมาหมดแล้วอ่ะ คือสุดนะไอ้เรื่องแบบ train คนแล้วก็พัฒนาคนเนี่ย ยังไม่พอนะครับ แบบ ทุกเดือนอย่างเงี้ยหรือว่าทุกไตรมาสเนี่ยมันจะมีกิจกรรมจากหน่วยงานภายในอ่ะคือองค์กรมันใหญ่ใช่ปะมันจะมีแบบ Product Manager มีแบบ เอ่อ Sales Trainer ด้วยซ้ำนะข้างในองค์กรอ่ะแม่งคิดดูมี Sales Trainer ก็คือแบบ จัดสอนเราอ่ะเอออาจจะเดือนนี้เอาเรื่องนี้มาสอนมา training workshop อย่างเงี้ยคือมันมีอัปเดตอะไรตลอดนะต้องบอกว่าบริษัทข้ามชาติอะทำได้ดีมากนะครับ นะแล้วค่าตอบแทนด้วยความว่าประเทศมันรวยอะเนาะประเทศต้นขั้ว ค่าตอบแทนส่วนใหญ่ก็จะเขาเรียกว่าสูงกว่าราคาตลาดนะ คือฐานเงินเดือนมันก็จะระดับหนึ่งละนะครับ แต่แน่นอนครับเหรียญมันก็ต้องมีสองด้านนะคือเรื่องของ ความท้าทายแล้วกันไม่ได้บอกว่าข้อเสียนะครับ ข้ามชาติเนี่ยอันแรกเลยคือความเสี่ยงต้องบอกว่าเป้าไม่ถึงอ่ะออกเลยนะครับหรือว่าโดนโปรแกรมมาเรียกว่า improvement โปรแกรมนะมันเป็นโปรแกรมที่ทำให้คุณถูกรีด performance แบบทำงานให้หนักสองเท่าสามเท่าอ่ะเหมือนฟิตเนส คุณก็ต้องแบบเหนื่อยเพิ่มขึ้นแล้วบางที อาจจะจังหวะมันไม่ได้อ่ะคือพยายามแล้วอ่ะนะครับ แล้วก็มีโทษปรับนะครับสูงสุดก็ไล่ออกเลยนะองค์กรอเมริกานี่คือไม่พูดเยอะจริงๆนะครับสองก็คือนโยบายจากเบื้องบนเช่นเขาแบบคิดจะลบหรือว่าเขาจะตัด ค่าใช้จ่ายบางอย่างอ่ะที่เขารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นแล้วนะครับคือสไตล์อเมริกันคือตัดแล้วตัดเลย แต่แล้วแต่เลยก็คือไม่ไม่มานั่งแบบประชุมอะไรมากนะครับ ก็ลดค่าใช้จ่ายทันทีนะครับ หมายความว่าถ้าคุณอยู่ในหน่วยงานสินค้าอย่างเงี้ยบางทีคุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นเซลล์ที่ใช้ได้เลยแหละ แต่คุณดันไปอยู่หน่วยที่แบบ องค์กรแม่เขาไม่เอาแล้วอ่ะเขาก็ตัดเลยนะครับ พอตัดก็คือหมายความว่า คุณก็ตกงานเลยอ่ะ ก็รับซองขาวชดเชยตามกฎหมายเลย คือจบเลยนะฮะอเมริกันมันแค่นั้นจริงๆนะครับ ก็ต้องดูนะเรื่องของความเสี่ยงในจุดนี้นะครับ เรื่องของสินค้านะครับ อันต่อมาก็คือเรื่องของคอมมิชชั่นนะ คือสไตล์อเมริกันน่ะผมกล้าพูดว่า ถ้าคุณหวังคอมมิชชั่นที่เขาเรียกว่าสูงเกินเพดาน เช่นแบบ คืออย่างในไทยอ่ะบางที่นะมันมีนะครับ เช่นเออคุณจะปั้นค่าคอมให้เป็นหลักล้านอย่างเงี้ย มันทำได้นะ เอาอย่างดีลราชการอ่ะ อันนี้ไว้ค่อยลงรายละเอียดกันนะครับดีลราชการมันจะมีงานแนวๆแบบนายหน้าล็อบบี้ยีสต์อย่างเงี้ย คือมันสามารถแบบบวกเรื่องผลประโยชน์เข้าไปได้นะ ถ้าสไตล์อเมริกันเนี่ยทำอย่างนั้นยากมากนะครับ เพราะว่าการจ่ายผลประโยชน์ส่วนใหญ่จะจ่ายจากฐานเงินเดือนนะครับ เดี๋ยวไว้มี session เดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันคืออะไรนะ มันเหมือนกับว่าเอ่ออย่างเช่นคุณเงินเดือนสักแสนหนึ่งอย่างเงี้ย คุณเลือกโปรแกรมบางอย่างขึ้นมา เช่น ถ้าคุณทำยอดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ปะคุณจะได้สามสิบเปอร์เซ็นต์จากฐานเงินเดือน หมายความว่าคุณจะได้อีกสามหมื่นเพราะงั้นรวมกับฐานเนี่ยคุณจะได้รายรับประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นบาท เห็นปะ คือมันก็ ไม่แย่นะ คือรวมๆได้เป็นแสนนะถูกปะแต่ว่าโอกาสที่คุณจะทำให้ค่าคอมมันแบบ เฮ้ย เดือนนี้กูได้ห้าแสนว่ะ เดือนนี้กูซัดไปล้านหนึ่งอะมันยากมาก นะ ถ้าเกิดว่าใครได้มาบอกผมทีนะครับ องค์โดยเฉพาะคนที่ทำองค์กรอเมริกันนะครับ อันนี้ผม เคยอยู่ในฝั่งไอทีนะ ผมยังไม่เจอนะครับ เซลล์ที่ได้ค่าคอมเป็นล้านนะ ก็หายากจริง นะครับ อันนี้ก็คือสรุปของกลุ่มธุรกิจ บริษัทข้ามชาตินะครับ หรือ global company นะครับ ต่อมาครับ กลุ่มบริษัทที่สี่นะ ผมให้เป็นกลุ่มธุรกิจสตาร์ทอัพแล้วกัน สตาร์ทอัพอะส่วนใหญ่มันจะแบบ ง่ายๆ คือมาไม่นานนะครับ แล้วแต่ว่าชื่อเสียงมันดูฟู่ฟ้ามากครับ เป็นบริษัทฮอตฮิตแบบเป็นบริษัทแบบ โตไวอย่างเงี้ย นึกถึง Grab นึกถึงแบบ Kerry อะไรอะ Shopee Lazada อย่างเงี้ย เป็นบริษัทที่เด็กรุ่นใหม่อยากไปทำมากนะ หรือไลน์ยุคแรกๆ จนถึงวันเนี้ย ไลน์ก็ยังเป็นบริษัทที่น่าทำงานนะสำหรับแบบคนรุ่นใหม่ คือด้วยความว่าสีสันนะมันค่อนข้างแบบฟู่ฟ้ามากใช่ไหมล่ะ ดูแบบ หัวคิดทันสมัยคนวัยรุ่นเยอะนะครับ อันนี้เป็นข้อได้เปรียบเลยนะครับ บรรยากาศหรือ culture มันตอบสนองกับคนที่ชอบอะไรที่แบบ ไม่ชอบ conservative ก็คือเดิมๆตอกบัตรแปดโมงเก้าโมงใส่สูทผูกไทอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จริงแหละยุคนี้แบบยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับ ยึดติดแบบเดิมๆมันก็อาจจะน่าเบื่อถูกปะ สตาร์ทอัพมันเลยตอบสนองเรื่องนี้ได้ก็คือไลฟ์สไตล์ในการทำงานนะต้องบอกว่ามันค่อนข้างฟรีมากนะครับ อย่างที่สองก็คือกลุ่มของ founder หรือ ซี อี โอ อ่ะจริงๆก็ไม่ต่างกับ เอส เอ็ม อี หรอกเพียงแต่ว่า คือเขาก็จะเป็นคนที่เออดู smart อะโปรไฟล์ก็เต็มใช่ปะ หัวทันสมัยลงตลาดจริงนะ ผมยกตัวอย่างอ่ะบริษัท Bitkub แล้วกันขออนุญาตคุณท็อปนะ คือเขาอ้างถึงใช่ไหมสมมุติว่าบริษัท Bitkub กำลังโตเนี่ยแล้วเออต้องการเซลล์ใช่ไหมคุณก็เข้าไป คุณคิดดูดิคุณได้ทำงานกับท็อป Bitkub นะเว้ย แล้วแก smart อะถูกไหมแล้วโอ้โหแบบสื่อข่าวอะไรเป็นคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ย มันก็สนุกนะครับ แล้วก็คือถ้าสตาร์ทอัพนั้นน่ะมันรอดแล้วกัน หรือว่ามันประสบความสำเร็จอะเข้าตลาดหุ้นอะไรได้อะคุณมีโอกาสนะที่จะได้แบบส่วนหนึ่งของ option หรือว่าหุ้นเนี่ยนะครับจากองค์กรสตาร์ทอัพนะครับคือมันก็เหมือนเสี่ยงมาด้วยกันนะเนาะและด้วยความว่าบริษัทมันอัดฉีดด้วยเงินมาจากการระดมทุนใช่ปะการจ้างคนหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะเจอพวก โอเคหน่อยนะคือโปรไฟล์ดีด้วยแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่มันเลยกลายเป็น culture ที่ ค่อนข้างแบบมันมากนะครับอันนี้จากที่ผมเป็นผู้บริหารสตาร์ทอัพนะครับแต่แน่นอนครับมันก็มีข้อเสียงข้อเสียง <laughs> ขอขออภัย มีข้อเสียแล้วกันนะเป็นข้อเสียใหญ่ของสตาร์ทอัพนะที่ใช้คำว่าข้อเสียก็คือว่ามันค่อนข้างเสี่ยง ในส่วนของการทำกำไรที่ถ้ามันไม่ตอบโจทย์หรือว่ามันไม่เข้าเป้าอ่ะ โอกาสที่จะถูกลดเรื่องของคนนะครับหรือว่าถูก ถูกเชิญออกกันแหละนะมันเยอะมากนะอย่างช่วงโควิดอ่ะมันเต็มๆเลยนะครับตั้งหลายที่นะครับแล้วก็อย่างคุณได้ยินข่าวใช่ไหมล่ะ Shopee อย่างเงี้ย ประกาศปลดคนแบบ ภูมิภาคแบบทั่วโลกเงี้ยเป็นหมื่นเป็นเป็นพันเป็นหมื่นคนน่ะคือมันต้องทำเลยเหมือนกันนะด้วยความว่าสตาร์ทอัพมันก็ช้าไม่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งมันต่างกับ เอส เอ็ม อี หรือว่ามหาชนใช่ปะมหาชนคนไทยเนี่ยอย่างน้อยแบบเออยังจะคุยกันได้แบบโยกย้ายแผนกไหมอย่างเงี้ยคือยังไงวัฒนธรรมเอเชียจะต่างกับฝรั่งตรงที่ว่า เราก็ไม่ได้อยากจะตัดไปเลยใช่ไหมล่ะแบบ โหถ้างั้นมันก็ไม่โอเคอ่ะใช่ปะ ยังไงประเทศเอเชียแถบเอเชียนะครับก็มีข้อดีคือเรื่องนี้แหละคือการการคีปคนนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่กลุ่มธุรกิจหลักนะที่เป็นองค์กรนะครับที่เปิดรับพนักงานขายนะหรือที่เรียกว่า บี ทู บี นะ หนึ่งคือ เอส เอ็ม อี นะครับสองคือมหาชนสามคือ Global Company นะบริษัทฝรั่งบริษัทต่างชาติสี่ก็คือกลุ่มบริษัทสตาร์ทอัพนะครับก็คิดว่าสี่กลุ่มธุรกิจนี่แหละคือ Major League นะ Major League ก็คือสามารถทำให้คุณเป็นนักขายที่สร้างความยั่งยืนได้นะครับแล้วก็อยู่ในวงการแล้วพัฒนาความเชี่ยวชาญนะในธุรกิจที่คุณดูนั้นๆนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์สับกด Subscribe Facebook กับ YouTube ของกูนี่แหละเซลล์ร้อยล้านด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกับคลิปหน้านะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ